สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาเปลี่ยน นี่ค่ะ ดิน ผักชีนะคะ อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ เขาไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใส่ถุงใหญ่นะคะอันนี้ก็ เป็นถุง <coughs> ต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง จำไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือเปลี่ยนต้นไม้ใส่กระถางแล้วก็ เก็บไว้เวลาเราต้องการจะใช้อะไรเราก็จะได้ใช้นะคะ อันนี้ก็คือ กระถางเล็กอีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะ อุ้ย ก็ ต้นเขาเล็กเพราะว่าดินน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่กระถางใหม่ รากเขาจะได้กินอาหารสมบูรณ์ข้างล่างนี่ก็เป็น ดินที่ปลูกกระชายนะคะ ปลูกกระชายมาก่อน แล้วก็มาผสมขี้วัวใหม่นะคะ คือปุ๋ยคอก อันนี้ก็ตัด ใบที่ไม่สวยออกนะคะ เพื่อปรับปรุงเขาใหม่ นี่ค่ะ รากเขาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมาปลูกใหม่ อาจจะเหี่ยวบ้างนะคะ แต่ 2-3 วันมานี้ก็ฟ้าครึ้มตลอดนะคะ เมื่อกลางวันนี้ก็มีฝน ลงเม็ดโปรยปลายลงมาบ้างนะคะ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ พอให้ชุ่มชุ่มเสื้อ นี่ อันนี้เราก็มาเปลี่ยนดินเขาใหม่นะคะ เพื่อเขาจะได้สมบูรณ์พอให้เราได้เก็บกินโดยที่ไม่ต้องซื้อนะคะ ช่วงนี้ผักแพงนะคะ ผักชีกำนิดเดียวนะคะ10 บาท เมื่อ ครั้งที่แล้วก็ทำคลิปของ ใบตังโอนะคะ ก็คือ เกิดการพูดผิดนะคะ คือตังโอกับขึ้นช่ายเป็นคนละชนิดกันนะคะ พูดผิดไปเรื่อยเฉยไปเลยนะคะ ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็ขออภัยนะคะ เพราะว่า ทำคลิปก็จบไปแล้วด้วย แก้ต่างอะไรไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยว เอาไว้โอกาสหน้าจะทำคลิปแก้ไขให้นะคะ คลิปนั้นก็ลงไปก่อนแล้วนะคะ ก็ มีการผิดพลาดนะคะ ผิดพลาดนิดนึง ก็คือเรื่องใบตองโอกับต้นขึ้นช่ายนะคะ ต้นขึ้นช่ายต้อง ใส่ก๋วยจั๊บถึงจะอร่อย ส่วนตังโอก็ใส่ก๋วยเตี๋ยว เนื้อ หรือว่าต้มจืด ต้มจับฉ่ายอร่อยนะคะ นี่อันนี้มาพูดถึงผักชีนะคะปลูกผักชีไปพูดถึงตังโอกับขึ้นช่าย ก็คือเป็นการผิดพลาดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็รดน้ำสักหน่อยนึง เพื่อความชุ่มชื้นแล้วก็ตั้งไว้ในร่มนะคะ การเขาเหี่ยวนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็ตัดกินโกรนเลยนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมา ย้ายต้นผักชีในกระถางที่ไม่สมบูรณ์นะคะ มาปรับเปลี่ยนใส่ถุงให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ สูงขึ้นนะคะ เพื่อรากเขาจะได้หาอาหารได้ครบถ้วนนะคะ อันนี้ก็เป็นการใส่ปุ๋ยคอก รองก้น ถุงไว้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ